นี่นะครับคุณยายนะครับ เอาสมบัติมาขายนะฮะนี่เครื่องเงินนะครับ เข็มขัดเงินนะครับ แล้วก็มีนี่เศษทองอยู่นิดหน่อยนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าเงินหรือเปล่านะครับนี่ครับ แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองยิงเปอร์เซ็นต์ดูนะครับว่าเป็นเงินยังไงบ้างนะครับ หรือว่าเป็นเงินหรือไม่ใช่เงินมาลุ้นพร้อมคุณยายนะฮะนี่ครับโอเคครับ นี่ครับเราจะมาดูเข็มขัดก่อนนะครับว่าใช่เงินหรือเปล่านะฮะ
นี่รุ่นไหนนี่รุ่นเก่านะ
เรามีเครื่องยิงเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ได้รับมาตรฐานสากลนะฮะ
ซื้อเมื่อกี้เหรอ
นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นเงินหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ เรายิงเปอร์เซ็นต์ให้ฟรีนะครับ มาหาเราได้เลยครับโอ้โหเป็นเงินนะครับนี่ครับ เงินถึง
เงิน
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เงินโบราณ
เดี๋ยวเราเช็คอย่างอื่นด้วยนะครับคุณยายบอกว่าเป็นเงินโบราณนะฮะแบบนี้ได้เงินกลับบ้านแน่นอนครับนี่ครับ นี่นะคุณยายเอามานะครับดูครับสมัยก่อนนะครับตอนสาวๆครับใส่นะครับแบบนี้นะใช่ไหมยายอันนี้ใส่ทำบุญใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยใส่ทำบุญเนี่ยมีสวยๆเนี่ยรวยเนี่ยเมื่อก่อนนะ
คนโบราณ ก็รวย
อืมตอนนี้ก็ยังรวยอยู่
นี่ก็รวย
ใช่โอ้โหนี่ครับมีมีห่วงทองมาอันนึงนะฮะขอทองแบบนี้นะครับเมื่อกี้ดูแล้วได้อยู่
ยังรวย
สี่พัน กว่าบาทนะครับนี่อันเล็กๆแบบนี้นะฮะแต่เป็นทองถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักดูนะฮะว่า เราจะซื้อได้เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเครื่องประดับแบบนี้นะครับผมชั่งรวมเดี๋ยวจะบวกค่างานให้นิดหน่อยนะครับนี่ฮะ อันไหนที่ไม่สวยเราก็ชั่งรวมหลอมนะครับแบบนี้นะครับลองไปดูครับ นี่นะฮะชั่งให้คุณยายนะครับเครื่องเงินนะโอ้โหเงินดีนะครับแบบนี้ นี่ครับลองชั่งไปแบบนี้เลยนะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ เราให้ดูน้ำหนักคร่าวๆกันนะฮะ นาฬิกาผมก็เป็นเงินนะครับเช็คเมื่อกี้เดี๋ยวชั่งให้คุณยายด้วยเลยครับ นี่เดินทางมาไกลนะ นี่ครับ แบบนี้นะครับ อ่านี่ครับได้ถึงห้าร้อยสามสิบเก้ากรัมนะครับโอ้โห นี่คิดว่าได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
คิดว่าได้เงินเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวผมคำนวณคร่าวๆนะ อันนี้น่าจะได้อยู่ประมาณสัก สองหมื่นกว่าบาท
เออ
หืม สองหมื่นกว่าบาทได้ไหม
สองหมื่นมั้งนะ
ใช่
เอาเองสองหมื่นเนี่ย
นี่ครับอาจจะถึงสองหมื่นนะฮะเดี๋ยวผมคำนวณให้ใหม่นะครับโอเคครับอืม นี่นะครับได้ถึงนะครับ สามหมื่นกว่าบาทนะรวมทองนะครับนี่เครื่องเงินแบบนี้นะนี่คุณยายพอใจหรือเปล่า
พอใจ
นะโอ้โหไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเลยนะฮะนี่
พอใจ พอใจ
โอเค เดี๋ยวนับเงินให้ยายก่อนนะฮะ ชุดนี้จบไปนะครับสามหมื่นกว่าบาทนะฮะรวมทองนะครับนี่ทองก็ประมาณ ห้าพัน แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวใครมีแบบนี้นะฮะส่งมาให้ผมได้นะครับหรือว่ามาที่ร้านนะครับร้านอจนะบูชาไทยนะครับอยู่สุโขทัยนะครับมีเครื่องยิงเปอร์เซ็นต์ทองนะครับนี่ยิงปุ๊บชัดเจนเลยครับว่าซื้อได้เท่าไหร่นะฮะเงินดีทองดีหรือว่าเศษเงินเศษทองนะครับมาขายที่ร้านได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้คุณยายก่อน